สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2564 นะคะ ภาพรวมของ Set Index นะคะ ก็เมื่อวานนี้ถือว่าลงมาค่อนข้างจะเยอะนะคะ เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันนะคะ ลงมามากกว่าคาดลบไปกว่า 13 จุดนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเรามองว่าตลาดน่าจะเริ่มแกว่งออก sideway ในกรอบเดิมนะคะ ก็อาจจะมีลุ้นในเรื่องของการ rebound ได้บ้างนะคะ จาก Technical Rebound แล้วก็ บรรยากาศการลงทุนของภูมิภาคเช้านี้ ก็ดูเป็นในเชิงบวก แล้วก็ปัจจัยภายในอาจจะมีประเด็นในเรื่องของการหนุนทางบวกอยู่อ่อนๆนะคะ เรามองในประเด็นเรื่องของครม.เมื่อวานนี้ที่มีการอนุมัติมาตรการออกมาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการใช้จ่ายการบริโภครวมไปถึงกระตุ้นการลงทุนและการท่องเที่ยวในอนาคตนะคะ มาตรการที่อนุมัติออกมานะคะ ถ้าเป็นในระยะสั้นเนี่ยก็คงจะคล้ายๆกับที่ตลาดคาดการณ์หรือว่าคาดหวังในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เป็นเรื่องของการกระตุ้นการบริโภคแล้วก็การใช้จ่ายในช่วงปลายปีที่เหลือนี้นะคะ ได้แก่เรื่องของการเพิ่มวงเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ ก็เพิ่มให้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคมนี้อีก 1,500 บาทนะคะ แล้วก็ตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็กลุ่มเปราะบางนี่เพิ่มอีก 300 บาท 2 เดือนนะคะ ที่เหลือพฤศจิกาธันวานะคะ แล้วก็มีการปรับการคำนวณวงเงินยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ซึ่งเป็นโครงการเดิมนะคะ ก็ปรับเพิ่ม e-voucher อีก 3,000 บาทนะคะ ต่อคนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมาตรการที่ล้วนแล้วแต่กระตุ้นเรื่องของในระยะสั้นในช่วงปลายปีนี้เรื่องเกี่ยวกับการบริโภคทั้งหมดนะคะ ส่วนมาตรการที่อนุมัติในหลักการออกมาเมื่อวานนี้ที่น่าสนใจของครม.ก็จะเป็นเรื่องของ longer term ขึ้นไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นการลงทุนนะคะ การดึงเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนแล้วก็ให้ทำงานอยู่ในประเทศนะคะ เพราะก็เลยเลือกกลุ่มคนที่มีศักยภาพ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ มี การเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในประเทศมากขึ้น ภาคการท่องเที่ยวก็จะถูกกระตุ้นผ่านตรงนี้ด้วยนะคะ นอกเหนือไปจากเรื่องของการลงทุนนะคะ ซึ่งก็ได้อนุมัติในหลักการ ในโครงการ Thailand Privilege Card นะคะ ให้สิทธิคนเข้ามาทำงานในไทยนะคะ ให้อยู่ในกรณีพิเศษนะคะ แล้วก็มี ออปชันเสริมในเรื่องของ Flexible Plus โปรแกรมเข้ามาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นมาตรการที่เชื่อมโยงหรือเป็น privilege ที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะคะ เป็นจำนวนเงิน 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เป็นเวลา 1 ปีนะคะ ก็จะได้สิทธิพิเศษในเรื่องของ work permit นะคะ แล้วก็จะมีการกำหนดในเรื่องของ ประเภทของการลงทุนนะคะ ก็อย่างเช่นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์กลุ่มธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมหลายๆส่วนนะคะ ซึ่งตรงนี้ในรายละเอียดเนี่ยก็จะมีเจ้ากระทรวงแต่ละกระทรวงรับผิดชอบไปดูแล แล้วก็อาจจะเสนอรายละเอียดขึ้นมาอีกทีเพื่อการอนุมัติ ตอนนี้เป็นการอนุมัติในหลักการไปก่อนนะคะ เป็น เรื่องของการกระตุ้นเลือกสรรกลุ่มคนที่มีศักยภาพที่จะเข้ามาลงทุนแล้วก็น่าจะคาดหวังในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวตามมาด้วยนะคะว่าจะมีการใช้จ่ายจากกลุ่มคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ออกมาเพื่อรองรับในภาพของการใช้จ่ายในระยะสั้นกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแล้วก็ longer term ในเรื่องของภาคการลงทุนที่รออยู่ข้างหน้านะคะงั้นเราก็มองว่าเป็นบวกเล็กๆเข้ามานะคะน่าจะทำให้ตลาดมีการ rebound ขึ้นไปได้บ้างนะคะหลังจากเมื่อวานลงมาก็อยู่ค่อนข้างจะเยอะกว่าตลาดอื่นๆอยู่นะคะก็มองการ rebound เนี่ยก็น่าจะยังเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะเราให้กรอบวันนี้ที่1640นะคะก็คงเป็นทีละ step 1640ก่อนแล้วค่อย1650นะคะ ซึ่งเรามองว่าประเด็นที่อาจจะเป็นตัวบล็อกตัว upside ของตลาดอยู่บ้างก็คือเรื่องของการที่ตอนนี้เราเริ่มขยับเข้าใกล้เดือนพฤศจิกายนนะคะต้องไม่ลืมว่าในช่วงต้นเดือนจะเป็นการประชุมทั้งของ FOMC ของ Fed BOE ของอังกฤษนะคะล้วนแล้วแต่ เป็นความคาดการณ์ของตลาดนะคะว่าจะมีการดำเนินมาตรการ นโยบายทางด้านการเงินที่เข้มข้นเข้มงวดมากขึ้นนะคะอย่างของเฟดเนี่ย ก็ประชุมวันที่2กับ3พฤศจิกายนนะคะคนก็มองในเรื่องของ QE tapering นะคะก็อาจจะมีความกังวลในตลาดอยู่บ้างนะคะในส่วนของ BOE นะคะในวันที่4พฤศจิกายนตรงนี้ก็คือเลือกประเด็นในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะครั้งแรกนะตั้งแต่มีโควิดมานะคะซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นประเด็นที่อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยมี upside ที่ดูจำกัดเพราะว่านักลงทุนบางส่วนเนี่ยก็มีการปรับพอร์ต มีความระมัดระวังในการเก็งกำไรมากขึ้นนะคะมีการปรับพอร์ตลดการลงทุนเพื่อรอดูทิศทางอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนหน้านะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่า upside ที่ดีดตัวขึ้นไปในวันนี้เนี่ยก็อาจจะยังดูจำกัดอยู่นะคะตอนนี้เนี่ยในการเก็งกำไรหุ้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเวียนกลุ่มเล่นเวียนธีมกันเล่นค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นนะคะนักลงทุนก็อาจจะมีการเก็งกำไรที่ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะวันนี้ตัวเลือกของเรา Pick of the Day 2 ตัวเรายังคงเน้นธีมที่น่าจะเป็นธีมเด่นภายในประเทศของเราเป็นหลักนะคะเรื่องของการ จับจ่ายใช้สอยแล้วก็หุ้นที่ได้ประโยชน์จากตัวมาตรการของภาครัฐการผ่อนคลาย ในเรื่องของสถานการณ์โควิดของบ้านเรานะคะการกิจการต่างๆที่ทำได้เพิ่มมากขึ้นนะคะเราเลือก CPALL กับ Major เข้ามานะคะอย่างตัวแรกเลย CPALL เนี่ยก็คาดหวังว่าธุรกิจเนี่ยน่าจะฟื้นตัวใน 4Q นะคะจากการทยอยเปิดเมืองนะคะก็จะทำให้คนกลับมาทำงานมากขึ้นการเดินทางระหว่างจังหวัดเรื่องของการท่องเที่ยวที่คนอัดอั้นมานานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยทำมากขึ้นนะคะทุกอย่างก็จะกลับเข้าสู่ใกล้เคียงภาวะปกติมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นผล ถึงแม้ว่าผลกำไรในไตรมาสที่3เนี่ยอาจจะยังไม่ได้สดใสมากนักนะคะแต่คาดว่า 4Q เนี่ยคาดหวังการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะคะประเด็นเรื่องของโครงสร้างภายในของเขาเองที่มีการปรับไปสำหรับ CPALL เนี่ยก็ทำให้แนวโน้มภาระดอกเบี้ยเนี่ยลดน้อยลงด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ refinance ตัว bridging loans นะคะที่เป็นหุ้นกู้ ก็แล้วเสร็จไปใน 2Q นะคะก็มีส่วนช่วยในเรื่องของภาระดอกเบี้ยที่ลดน้อยลงนะคะเรื่องของการถ่ายโอนตัว Lotus ไปให้แมคโครในเดือนตุลาคมปี 64 นะคะแล้วก็แผนการ ขายหุ้นแมคโครบางส่วนในช่วง PO นะคะก็จะช่วยลดภาระทางด้านการเงินนะคะทำให้ธุรกิจเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะก็ยังเป็นหุ้นที่เราค่อนข้างชอบนะคะมองทั้งเรื่องของการปรับ โครงสร้างภายในเองด้วยเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจาก ตัวมาตรการภาครัฐที่ช่วยเหลือแล้วก็กระตุ้นด้วยนะคะเมื่อวานราคาปิดของ CPALL 65 บาทนะคะ Trading Range ที่เรามองน่าสนใจ 62.5 ถึง 70 บาทในระยะสั้นนะคะส่วนตัวที่2เป็นเมเจอร์นะคะตรงนี้ต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้ราคาหุ้นร่วงดิ่งลงมามากนะคะแต่เรายังมองในเชิงพื้นฐานว่าเป็นโอกาสนะคะในการย่อตัวลงมาค่อนข้างมากแบบนี้ของตัวราคาหุ้นนะคะเพราะว่าถ้ามองภาพการฟื้นตัวของธุรกิจเนี่ยมองน่าจะยังคงมีต่อเนื่องไปนะคะหลังจากที่มีการกลับมาเปิดโรงภาพยนตร์แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องได้นะคะก็น่าจะเห็นเรื่องของรายได้ของเมเจอร์เนี่ยฟื้นตัวได้ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะคะแล้วก็ในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะก็ยังมีหนังฮอลลีวูดเราเข้าฉายอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Fast 9นะคะ Jungle Cruise นะคะแล้วก็The Last Duel นะคะ แล้วก็ยังมีหนังไทยด้วยนะคะของGDH นะคะเรื่องร่างทรงนะคะก็มีหนังจ่อคิวเข้าฉายกันค่อนข้างมากนะคะสำหรับ กลุ่ม ผู้ดูภาพยนตร์ที่ดูถูกปิดกั้นจากเรื่องของการ กักตัวอยู่กับบ้านการ work from home ต่างๆเนี่ยเริ่มออกมาใช้ชีวิตตามปกติมากขึ้นก็น่าจะมีดีมานด์ตรงนี้วิ่งเข้าไปนะคะในส่วนของโรงภาพยนตร์มากขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเมเจอร์เนี่ยยังมีประเด็นพิเศษก็คือเรื่องของการคาดการณ์เรื่องของปันผลพิเศษที่รออยู่จากการขายตัว SS ให้ CPN นะคะก็จะได้รับเงินมากว่า 7.7 พันล้านบาทนะคะแล้วก็มีกำไรหลังภาษี 2.8 พันล้านบาทนะคะก็คาดว่าจะมีปันผลพิเศษประมาณสัก1บาทต่อหุ้นจากราคาปิดเมื่อวานนี้เนี่ยที่ลงมาค่อนข้างเยอะเนี่ยให้ยิวกว่า 4.6% ทีเดียวนะคะก็มองน่าสนใจนะคะราคาย่อลงมาเป็นโอกาสในการรับนะคะปิดเมื่อวาน 21.80 บาทนะคะเราให้ trading range ระยะสั้นที่ 21 ถึง 23.50 บาทค่ะ ส่วน ตัว Technical Pick หุ้นเก็งกำไรทางด้านเทคนิค 3 ตัวนะคะวันนี้เราเลือก GFPT นะคะ BLA แล้วก็ตัว SSP ค่ะ
ค่ะมาต่อที่ตัวซาบีน่านะคะทางฝ่ายก็คาดในส่วนของกำไร 3Q64 นะคะจะอยู่ที่55ล้านนะคะก็ลดลงนะคะ year on year แล้วก็ Q on Q นะคะโดยการลดลงหลักๆก็จะมาจากในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดในประเทศนะคะที่ส่งผลต่อการปิดจุดจำหน่ายหน้าร้านนะคะในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดที่19จังหวัดนะคะถึงแม้จะมีแรงหนุนจากการขายผ่านช่องทางnon store retailing นะคะหรือช่องทางออนไลน์นะคะที่ปัจจุบันก็เริ่มมีสัดส่วนมากขึ้นนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถชดเชยได้หมดนะคะประกอบกับในส่วนของผลพวงของกำลังซื้อนะคะที่ชะลอตัวลงนะคะจากการแพร่ระบาดที่จะเห็นได้ว่าก็ยืดเยื้อนะคะก็ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะก็คาดอาจจะส่งผลต่อยอดขายนะคะปรับตัวลงค่ะบวกกับ gross margin ที่คาดจะลดลงนะคะจาก 47.1% ใน 3Q63 แล้วก็ 49.3% ใน 2Q64 มาอยู่ที่ 45% นะคะก็เป็นผลจากอัตรากำไรขั้นต้นของตัวยอดขายจากช่องทางออนไลน์เนี่ยจะต่ำกว่ายอดขายหน้าร้านนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะบริษัทยังคง มีตัวช่วยที่ดีนะคะเรื่องของการคุมค่าใช้จ่ายที่ถือว่าค่อนข้างทำได้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องนะคะก็ทำให้ทางด้าน SG&A to Sales นะคะมีการปรับตัวลงนะคะจาก 3Q63 นะคะที่ 33.9 นะคะมา จาก 34.3 นะคะใน 3Q63 แล้วก็ 2Q64 ที่ 37.3 เนี่ยมาอยู่ที่ 33.9 ค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะที่เราก็เริ่มเห็นจากในส่วนของจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะที่ก็ค่อยๆทยอยปรับตัวลดลงทีละเล็กทีละน้อยนะคะกับแผนการคลายล็อกนะคะที่จะเห็นว่ามีมาตรการผ่อนคลายที่มากขึ้นนะคะแล้วก็การเข้าสู่ในช่วงของไฮซีซั่นฤดูการจับจ่ายนะคะก็ทำให้ทางด้านทางฝ่ายก็มองในส่วนของ 4Q64 นะคะผลดำเนินงานของ Sabina ก็จะคาดจะฟื้นตัว Q on Q นะคะก็อาจจะทำให้ภาพรวมปีนี้นะคะอาจจะมีทรงตัวนะคะหรือลดลง year on year เล็กน้อยนะคะก่อนที่จะกลับมาโตในปี 65 จากสถานการณ์ทุกอย่างที่ กลับมาดีขึ้นต่อเนื่องนะคะแต่ด้วยราคาหุ้นปัจจุบันนะคะจะเห็นว่ามีการปรับตัวขึ้นก่อนหน้าจนส่วนต่างราคาก็เริ่มจำกัดนะคะทางฝ่ายก็ปรับลดคำแนะนำจากซื้อเป็นทยอยซื้อค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัว Preview ของ CENTEL นะคะ โดยทางฝ่ายก็คาดจะขาดทุนปกติในไตรมาส 3 อยู่ที่ 611 ล้านบาทนะคะ แต่ว่าลดลง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ หลักๆก็มาจากตัวของธุรกิจโรงแรมนะคะ โดยแม้ในไทยจะชะลอตัวจากผลกระทบโควิดนะคะ แล้วก็มาตรการล็อกดาวน์ของภาครัฐนะคะ แต่ว่าได้รับการชดเชยจากโรงแรมในมัลดีฟส์นะคะ ที่ฟื้นตัวได้ดีทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ ซึ่งดีกว่าที่คาดไว้ก่อนหน้านะคะ หลักๆก็เป็นเหตุผล ที่กลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวในกลุ่มเอเชียใต้นะคะ โดยเฉพาะอินเดียนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ ส่งผลให้ตัว occupancy rate เพิ่มขึ้นที่ 16% นะคะ RevPAR เติบโตอยู่ที่ 5% นะคะ ชดเชยธุรกิจอาหารที่มี Same Store Sales คาดจะติดลบอยู่ที่ 26-28% นะคะ แต่ว่าเดือนกันยายนดีขึ้นนะคะ ถ้าเทียบกับ เดือนสิงหาคมนะคะ จากการผ่อนคลายมาตรการ สำหรับแนวโน้มไตรมาส 4 นะคะ โดยคาดจะฟื้นตัวดีต่อเนื่อง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ มาจากทั้ง 2 ธุรกิจนะคะ ตามสถานการณ์โควิดในประเทศที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มาตรการกระตุ้นท่องเที่ยวภาครัฐเราเที่ยวด้วยกันนะคะ รวมถึงการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัวนะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ อีกทั้งเป็นช่วงของ High Season ในมัลดีฟส์นะคะ ซึ่งมองว่าน่าจะทำให้ทั้งปี CENTEL ขาดทุนปกติลดลงนะคะ อยู่ที่ 1.8 พันล้านบาทนะคะ แล้วก็ปี 65 ขาดทุนน้อยกว่าคาดก่อนหน้านะคะ อยู่ที่ 585 ล้านบาท เป็นผลจากการเร่งฉีดวัคซีนในประเทศนะคะ ความคืบหน้าของยาต้านโควิดนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นเรื่องของการเปิดประเทศเร็วกว่าคาดนะคะ ทั้งนี้ทางฝ่ายปรับราคาพื้นฐานของ CENTEL ขึ้นเป็น 35.50 บาทนะคะ ปรับคำแนะนำขึ้นเป็นถือค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของตัวตลาดทองคำนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีปัจจัยตื่นเต้นนะคะที่ส่งผลกระทบให้ราคาทองคำเนี่ย เบรกในส่วนของกรอบการพักตัวนะคะโดยในส่วนของการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะเห็นจังหวะของการ rebound กลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,785 เหรียญนะคะ แต่ว่าก็อ่อนตัวกลับลงมานะคะแล้วก็กลับลงมา test ระดับประมาณสัก 1,765 เหรียญ สหรัฐต่อออนซ์อีกรอบหนึ่งนะคะโดยการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยตรงนี้เป็นการตอบรับในเรื่องของการอ่อนค่าลงของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ Dollar Index เนี่ยปรับตัวลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบ3สัปดาห์แถวระดับ 93.5 นะคะตรงนี้ก็ ช่วยหนุนในส่วนของราคาทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นได้บ้างแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเช้านี้ก็ดูเหมือนว่า จะเห็นการดีดตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งนะคะก็มาแถวระดับประมาณสัก 93.78 จุดนะคะตรงนี้ก็คงยังต้องติดตามการเคลื่อนไหวของตัวดอลลาร์สหรัฐกันต่อนะคะแม้ว่าในส่วนของการแข็งค่าของเงินปอนด์แล้วก็ค่าเงินยูโรเองเนี่ยจะกลับมาเป็นแรงกดดันกับตัวดอลลาร์สหรัฐในทิศทางอ่อนค่าในช่วงนี้ก็ตามนะคะส่วนตัว US Bond Yield อายุ 10 ปีของสหรัฐเองเนี่ยตรงนี้ปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะคะก็ปรับตัวขึ้นกว่า 5.7% นะคะไปปิดที่ระดับ 1.66% ตรงนี้ก็กลับมาเป็นแรงกดดันกับในส่วนของตัวราคาทองคำได้ต่อเนื่องนะคะทำให้ราคาทองคำเองเนี่ยถ้าดูในส่วนของกราฟราย 60 นาทีเนี่ยกลับ ย่อตัวลงมาแกว่งตัว ต่ำเส้นค่าเฉลี่ย 200 นะคะ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของปัจจัยนะคะในเรื่องของความต้องการที่จะเข้าไปเก็งกำไรในส่วนของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐเองเนื่องจากผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ประกาศออกมาในช่วงนี้ค่อนข้างสดใสนะคะโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็สุขภาพที่เห็นแรงเก็งกำไรกลับเข้ามานะคะหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของ Johnson & Johnson นะคะก็ประกาศผลประกอบการออกมาดีกว่าที่คาดแล้วก็ความคืบหน้าในเรื่องของ วัคซีนต้านโควิดรวมถึงยารักษาโควิดเองเนี่ยก็ทำให้หุ้นไฟเซอร์แล้วก็ Merck & Co เนี่ยปรับตัวพุ่งขึ้นด้วยนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ทยอยประกาศออกมาในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังเห็นแรงเก็งกำไรเข้ามาต่อเนื่องนะคะตรงนี้ก็ทำให้เม็ดเงินลงทุนที่ ไหลออกจากสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเข้าไปเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงนี้มากกว่านะคะแม้ว่ายังต้องติดตามดูกันต่อสำหรับ ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขการเริ่มต้นสร้างบ้านของสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ มองว่าส่วนหนึ่งก็มาจากผลกระทบในเรื่องของการพุ่งขึ้นของราคาวัสดุแล้วก็การขาดแคลนแรงงานนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็ยังต้องจับตาในเรื่องของตัวเลขยอดขายบ้านมือสองนะคะตัวเลขในภาคการบริการ ของสหรัฐเองแล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะถึงแม้ว่าคืนนี้อาจจะยังไม่ได้มีตัวเลขตื่นเต้นนะคะจากฝั่งสหรัฐจะเป็นเรื่องของรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบนะคะแล้วก็สต็อกน้ำมันกลั่นของฝั่งสหรัฐแล้วก็คงจะต้องดูว่าในส่วนของตัวทิศทางของราคาน้ำมันเนี่ยจะปรับตัวพุ่งขึ้นได้ต่อหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็มองในเรื่องของราคาทองคำเองเนี่ยถ้าหากว่าราคา น้ำมันในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นอาจจะได้แรงหนุนเข้ามาส่วนหนึ่งในเรื่องของ เครื่องมือประกันความเสี่ยงเกี่ยวกับเงินเฟ้อนะคะแต่เราก็มองว่าประเด็นนี้เนี่ยราคาทองคำก็ได้ตอบรับไปในระดับหนึ่งแล้วก็ยังมีสินทรัพย์อื่นๆที่ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือประกันความเสี่ยงแล้วก็ได้รับความสนใจมากกว่านะคะดังนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าปัจจัยหนุนที่มีน้ำหนักเนี่ยยังไม่มีอะไรใหม่เข้ามานะคะสำหรับในส่วนของตัวราคาทองคำอาจจะมี rebound บ้าง ทางเทคนิคนะคะก็มองกรอบด้านบนแถวระดับ 1,780 1,785 ก่อนสำหรับในส่วนของราคาทองคำ spot นะคะส่วน แนวรับในระดับ 1,765 1,760 นะคะในส่วนของ GOZ21 เนี่ยตอนนี้เทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณ3เหรียญนะคะ เรามองว่าน่าจะยังเก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อไปก่อนนะคะในส่วนของตัว GOZ21 เนี่ยจะมีความได้เปรียบมากกว่าเพราะว่า ในส่วนของการปรับตัวลดลงมาเองเนี่ยของราคา spot ก็ยังสามารถยืนระยะระดับ 1,760 ได้แต่ว่าการที่จะเบรกขึ้นไปแรงๆก็ยังรอปัจจัยที่จะเข้ามาสนับสนุนใหม่ซึ่งยังไม่เห็นนะคะสำหรับระยะสั้น Trading GOZ21 ในกรอบ 1,763 ถึง 1,783 เป็นกลยุทธ์ที่แนะนำในวันนี้ค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาด ทองคำในวันนี้ค่ะ